สาเรปตอจะทาเเนแกอนทานยอเป็นทิพาคัดสเมงมอคานลานดจะวงมะเกทาเเนแสวเนมัยหฮังอาสงอานานธารมุโรกาสปอจามหานามอมภาสงวามาโสตะเก แกแกสารแกเทนเทพาคาสเมงโสริยวัปปังกาโรนิเซนนอเซริสามปานนอซอพิตต์โมนในปองขาวกโกมารกาสะโตเทรรมาเฮเส को समाने निल म उपालनधसे वले धेरा

เจตวันต์เจนโอรสาชลันตาเสระเตเจนะอังอามังแคสสานเตตารตานังปุระโตอังสิตากิเนเมตังโนตากางทัชัาคางบาจโตอาสิวามเมอังกุลิมาลกังขันธามวาราปเรตันจะ दान

นานตาเชนเตนชสาวัสตโตเมสเกเจนะสัทธาสาวโพตปัญชเรเชนปันชรมาชํงเฮิวิารันตังมาเฮตะเลสัทธาปาเลนตุมาสามแท แต่มหาปุธิสาสภาเอเจวานตอสโคตอสุราโคชินานุภาเวนะเิตปาทวทามานุภาเวนะชิตาริสังโสังฆานุภาเวนะชิตันตายโยสัทามานุภาวาลต मे चे